อ๋อครับต่อคือตรงนี้ยังไม่มีสัญญาณครับยังไม่มีสัญญาณ สัญญาณมันจะดับ นี่พวกนี้ก็ไปกินข้าวกัน เมื่อกี้ไฟไม่ได้ไหม้ทีคือเขากำลังย่างกุ้งย่างปลาหมึกย่างปลาอะไรอย่างงี้ครับ ขอโทษทีเมื่อกี้นึกว่าไฟไหม้เห็นควันขโมงอ๋อนี่เห็นไหมเรือเรือที่ของกรมอุทยานแห่งชาติก็มาตามมาดูเช็คดูว่าเออมันเป็นยังไงมั่ง ทางนี้ดูดูไอ้นั่นอันนั้นมันมันเป็นเกาะ เป็นเกาะอ๋อนั่นนะกรมกรมอุทยานกรมอุทยานก็จะมีล่องมาเห็นไหม อ่านี่พวกนี้เรียกเป็นเป็นเรือตรวจการนะเป็นเรือตรวจการ ตรวจความปลอดภัยความ ใครที่ว่ามีมีความ มั่นใจในตัวเองก็เรือพวกนี้แหละจะมาจับพวกเรานี่ อ่า นี่ทิวเขา มันจะมีทะมีมีหมอกมีอะไร อากาศสมบูรณ์มากตอนนี้คือจะไลฟ์สดตอนแรกคิดจะไลฟ์สดแต่ไลฟ์สดไม่ได้ เพราะว่ามัน คลื่นสัญญาณมันไม่มียิ่งเข้ามาใกล้มาเลเซียเข้าทุกทีครับ อ๋อเข้ามาใกล้มาเลเซียทุกที อ๋อ ผมจัดการไลฟ์จะคิดตอนแรกคิดจะไลฟ์สดก็ไลฟ์ไม่ได้ อ่านู่นก็แพอีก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 แพขนานยนต์นี่อีกอันหนึ่งครับอยู่ตรงนู้น คือเราก็ต้องมาดูกันว่ามันจะไปทางไหน นี่มันมีทางแยกครับนี่ทางแยกไอ้นี่คือทางแยกไทยไปทางมาเลเซียอีกทางหนึ่งแล้วก็อันนี้คือทางที่เราจะไปที่ หมู่บ้านของ ชาวป่าชาวเขาชาว ซาไกชาวเงาะป่าอะไรนี่เนี่ย อ่าเป็นเขาเรียกเงาะป่าดีกว่าเรียกสกายนี่เรียกไม่ได้เพราะว่ามันจะเคืองมันมันจะไม่พอใจพวกเรา หาว่าไปดูถูกพวกมันก็เหมือนเราไปเรียกคนอีสานว่าไอ้คน ลาวอะไรประมาณนั้นแหละครับ อ่า นี่ นี่นี่ข้างหลังนู้นก็กำลังกินกินข้าวเช้านี้รู้สึกว่าจะกินข้าวยำ เออ ข้าวยำคนละจานไข่คนละใบ ถ้าใครไม่เคยรู้ว่าข้าวยำเป็นยังไงก็มาที่นี่ครับจะได้กินข้าวยำตอนเช้าเช้า อ่านั่นนะแพนั้นเขานอนตรงนี้เมื่อคืนแต่เรานอนอีกฝั่งหนึ่ง สัญญาณมันไม่มีเลยอยู่ในเขา ก็ใครจะมาปักเสาให้เราอยู่ในควนนี้ อ๋อ น้ำในนี้เห็นเขาบอกว่าประมาณร้อยห้าสิบเมตรถึงสองร้อยเมตรความลึกแต่ปลานี่โอ้โหไม่ต้องห่วงครับปลาตัวใหญ่ๆแต่ห้ามจับเพราะว่ากรมอุทยานแห่งชาติเขาไม่ให้จับ เขาบอกแล้วว่าถ้าเกิดจับได้คือเขาจะขังคุกอย่างเดียวเขาไม่มีการปรับนะครับ ดูครับ ขนาดที่นี่มีคนมาเที่ยวเยอะแยะแต่ที่นี่ขยะไม่มีสักชิ้นเลย คือ ทางกรมอุทยานเขาควบคุมได้ดีมาก ยังไงเขาก็ต้องดูแลพวกเราอย่างดีคือเรามาเที่ยวแล้วเราก็ต้องให้ความร่วมมือกับ ทางกรมอุทยานแห่งชาติด้วย แพนี่เป็นแพของ ชาวบ้านที่นี่ครับ ที่มา ช่วยกันทำแล้วก็ให้พวกเราได้มาเที่ยวไกลๆขนาดนี้ วิ่งไม่เร็วแต่วิ่ง สามสี่ ชั่วโมง คือมันไกลมากประมาณสาม สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบโล อ๋อตอนนี้ก็กำลังเดินทางจะเข้าไปที่หมู่บ้านเงาะป่า อ๋ออันนั้นมันเป็นแพอีกลำหนึ่งแพนี่คือเขา ไปหลบมุมอยู่ตรงนั้นแต่ทีนี้ว่าไอเรานี่ไม่รู้ว่าจะไป เจอพวกเงาะป่าตรงไหนก็ยังไม่รู้ แต่ที่แน่ๆก็คือตัวทากนี่เยอะแยะในป่านี่ อ๋อ นี่อยู่บนแพอยู่บนแพ อยู่บนแพตอนนี้เราอยู่บนแพ นี่ อ่านี่คือชูชีพ วันนี้ไม่น่าจะได้เล่นน้ำแล้วนะ ไม่น่าจะได้เล่นน้ำแล้ว นี่มาดูมุม มุมข้าวยำ มาดูมุมข้าวยำตรงนี้ มุมข้าวยำเนี่ย ข้าวยำคือเขาจะประมาณนี้ นี่ปลาที่ตกได้ อ่า
Wah. Ikan kalu
นั่นคือปลา
Oh. Ikan kalu.
ข้าวยำ ข้าวยำอร่อยไหมอร่อยไหมกินข้าวยำอร่อยไหมโอเคแล้วนี่คิดจะมากันอีกไหม
อร่อยมาก
กลับไปคราวนี้จะมากันอีกไหมตอบด้วยเลย
มามาครับมามา
อ่า อ่า คนนี้ก็คนหนึ่งคิดจะมาอีกไหมครับเที่ยวหน้าครับ
มามามา
อ่ากินข้าวยำกินข้าวยำข้าวยำกับไข่ตอนเช้า เออ เออ นุ ตอนนี้คือเขากำลังกินข้าวกันอยู่ครับ รอบหน้าจะมาอีกไหมครับลอง
มาแน่นอนมาแน่นอน
โอเคที่นี่น่าเที่ยวมาก
ไกลๆ
อ่านี่มุมมันเป็นมุม ที่ว่า มุมย่างมุมเผา กุ้งนี่ไม่ได้ซื้อไม่ไม่ได้จับในในแม่น้ำนี่นะคือ กุ้งเราซื้อมาตลาด นะ อ่า ยังไงได้ ดอก อ่า นี่คือข้าวครับ
แปะแปะแปะโอ้
ข้าวเราจะกินข้าว เนาะบ่หัว Benang. Bok bukan ni. อ่านี่เรามาบริการเรามาบริการเป็นอะไรจะบุกบสเกียมานี่นี่นี่ อะไรโอเคมาสิ นี่นี่คือเรามารับบริการรับข้าวยำ ข้าวยำแล้วก็ไข่ไข่นี่เราต้องหยิบเองครับไข่หนึ่งฟอง เออ <laughs> แล้วนี่จะขอกุ้งไม่รู้เขาจะให้ไหม ขอกุ้งสองตัวครับกุ้งกุ้ง โอเค เนี่ยเขาให้เขาให้สองตัวอ๋อโอเคขอบคุณครับ เนี่ยคือเราต้องทำปฏิบัติตามเขา ไม่ได้นะนี่คือในห้องครัว ปลาก็ยังเหลืออยู่ เออ เรา นี่ ปลาของเมื่อคืน ปลาเมื่อคืนนี่ก็เอาปลาตัวหนึ่ง อ๋อโอเคนี่ ได้แล้วนะ ทำไมเรือจอดอ๋อเรือหยุดแล้ว อ๋อตอนนี้คือ เราอยู่ตรงนี้เรือกำลังไอ้แพกำลังจะจอด แพกำลังจะเข้าจอดแล้ว นี่ตอนนี้แพกำลังกำลังจะเข้าจอดท่าแล้ว นี่สปีดโบ๊ท อ๋อ แพกำลังกำลังกำลังเข้าจอด คือจะดูว่าพวกสักไก่มันมาตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยต้นไม้ใหญ่ก็ตรงนี้แหละ
Ini sama ai.
อืม
Mai.
แพแพแพเริ่มเริ่มเริ่มจะเข้าท่าจอดแล้ว แพเริ่มเข้าท่าจอดแล้ว อ่าเห็นไหม นู่นอีกฝั่งหนึ่ง นี่กำลังกินข้าวอยู่ครับอ่าเห็น อืม แพกำลังลงจอด เห็นไหม เราเรือไอ้แพวิ่งมาประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ตอนนี้คือเราต้องรอพวกชาวป่าพวกพวกเงาะป่าออกมาเดี๋ยวเพราะว่าเขาจะนัดไว้ตรงนี้ว่าเงาะป่าจะมาหาพวกเราตรงนี้แหละ จุดที่ว่าเรานัดเงาะป่า จะมา แบบยังไงจะมาเจอกับพวกเราคือจะถ่ายรูปถ่ายอะไรได้กับพวกเรานี่คือนี่คือพนักงานของเขานี่คือเจ้าของแพก็นี่คือพนักงานของเขา อ่ากำลังโยนเชือกอ่า โยนเชือกกำลังจะล่ามเชือกล่ามล่ามล่ามแพ แพตอนนี้แพเข้าจอดเรียบร้อยแล้วครับ โอเคแพเข้าจอดเรียบร้อยแล้ว อ่า อ่าโอเคครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวยังไงพวกชาวเงาะป่ามาแต่เดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยไลฟ์อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ